16 ตุลาคมนิวยอร์กเป็นวันแรกที่ราคาทองคำแตะ 4,300 ดอลลาร์สหรัฐครั้งแรกครั้งประวัติศาสตร์ทำ new high ต่อและในขณะนี้ทองขึ้นมาถึง 5 วันติดต่อกันกว่า 357 ดอลลาร์เฉพาะคืนเดียวเมื่อคืนขึ้น 121 ดอลลาร์สูงสุดทำลายสถิติราคาทองคำที่เกิน100 ดอลลาร์ภายใน 1 วันทำการของปีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเปิดด้วยราคาข่าวทองคำของตรงนี้ทำให้หลายคนกำลังตื่นเต้นแล้วก็ทุกคนก็มองกันนะครับว่ามันไม่มีอะไรหยุดราคาทองคำได้เลยนะครับสำหรับตั้งแต่ 1 ตุลาคมจนกระทั่งมาถึงคืนที่ผ่านมา 16 ตุลาคมตามเวลาในสหรัฐอเมริกานะครับปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ gold spot ราคาทองคำส่งมอบทันทีนี่นะครับปิดที่ 4,316 เหรียญ99 เซนต์รู้ไหมครับว่าขึ้นเท่าไหร่ 121 เหรียญ64 เซนต์ต่อออนซ์ครับขึ้น 2.6% เอาสถิติตรงนี้ก่อนนะฮะ 1เป็นวันแรกที่เกิน 4,300 ดอลลาร์สหรัฐเกิดขึ้นที่นิวยอร์กกับราคา gold spot สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสถิติที่ 2 ก็คือว่าใน 1 วันทำการ ราคาทองคำพุ่งเกิน100 ดอลลาร์สหรัฐ และยังทำลายสถิติเดิมที่เคยขึ้น 110 คือขึ้นมาถึง 121 ดอลลาร์64 เซนต์เป็นครั้งแรกและเป็นครั้งประวัติศาสตร์และจะบอกด้วยว่าประวัติการตั้งแต่ต้นปีนี้ก็เป็นไปได้ว่าทองขึ้นเกิน 120 ดอลลาร์ภายใน 1 วันทำการนะครับและนั่นก็หมายความว่าอะไรครับ 4,316 เหรียญ99 เซนต์เป็นราคาปิดย้ำว่าราคาปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่เกิดขึ้นจนได้นี่ 3 สถิติแล้วนะฮะและปรากฏว่าทองคำขึ้นกี่วันรู้ไหมฮะ5 วันติดต่อกันรวม 357 เหรียญ51 เซนต์ต่อออนซ์หรือ 5 วันนี้ขึ้นมาทั้งหมด 7.4% ถือว่าเป็นช่วงของการขึ้นทองคำแม้ว่าจะไม่ยาวนานนะเพราะเคยมีช่วงของราคาทองคำขึ้นเกินถึง 8 วันทำการติดต่อกันนะฮะแต่ 5 วันเนี่ยผลรวมมาทั้งหมดเนี่ยเกิน 350 ดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรกอีกเหมือนกันอะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับนะฮะและที่สำคัญเนี่ยนะครับปรากฏว่าราคาสูงสุดระหว่างวันของ gold spot ส่งมอบทันทีในคืนที่ผ่านมาไม่ได้หยุดแค่นี้ฮะ 4,318 เหรียญ75 เซนต์ต่อออนซ์ทำราคาสูงสุดระหว่างวันเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ต่อเนื่องนับตั้งแต่ต้นปีนี้และในเดือนตุลาคมนะฮะโอ้โห ดู gold spot ที่ครับว่าเดือนตุลาคมทั้งหมดทำ new high กี่วัน 9 วันจากทั้งหมด 16 วัน 16 วันทำ new high ไป 9 วันเริ่มกันตั้งแต่วันแรกคือวันที่ 1 ตุลาคมเปิดต้นเดือนมาก็ทำเลยจนสุดท้ายคืนที่ผ่านมาก็ 16 แล้วครับ 4,316 เหรียญ99 เซนต์ผมจัดให้เลยนะฮะตั้งแต่ต้นปีจนถึง 16 ตุลาคมราคา gold spot ที่นิวยอร์กสหรัฐทำสถิติทั้งหมด 49 ครั้งครับท่านผู้ชมครับปีนี้ และเดี๋ยวเราจะลุ้นคืนนี้นะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ 50 new high เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกและครั้งประวัติศาสตร์ของตลาดทองคำโลกกันหรือไม่อดใจรอคืนนี้แหมอยากให้ถึงคืนนี้เร็วๆจังเลยนะฮะนั้นถามท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าวันนี้เปิดตลาดทองคำ 17 ตุลาคมเอาราคาเปิดนะฮะเกิน 1,000 บาททันทีเลยหรือเปล่าเกินหรือไม่เกินถ้าเกินพิมพ์เกินฮะถ้าไม่เกินพิมพ์ไม่เกินส่งมานะครับดู Gold Future ต่อนะครับปรากฏว่า ราคาทองคำล่วงหน้า Gold Future ก็ใช่เล่นนะฮะเมื่อคืนเนี่ยครับซื้อมาขายไปขึ้น 103 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์หรือ 2.5% ราคาจอดปิดของ Gold Future เมื่อคืนนี้ 4,304 เหรียญ60 เซนต์ต่อออนซ์นะครับเหมือนกันเลยสถิติแรกคือเป็นครั้งแรกที่ Gold Future แตะ 4,300 ดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรกสถิติที่ 2 ก็คือทำราคาส่วนต่างใน 1 วันพุ่งเกิน 100 ดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งที่ 2 ในปีนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับและที่สำคัญต่อไปก็ปรากฏว่า 5 วันทำการติดต่อกันเนี่ยราคาทองคำ Gold Future ขึ้น 348 เหรียญ23 เซนต์ต่อออนซ์ 8.1% มากกว่า Gold Spot อีก 5 วัน Gold Spot ยัง 7% กว่านี้ 5 วัน Gold Future 8% นะ 8.1% นะฮะและที่สำคัญก็อีกสถิติตัวหนึ่งดีไหมฮะราคา Gold Future เมื่อคืนนั้นไม่ได้จอดแค่นี้ครับเพราะสูงสุดระหว่างวันเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่เกิดขึ้นเพราะขึ้นไปถึง 4,335 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ แล้วรู้ไหมครับว่าในตุลาคมทองคำ Gold Future เนี่ยนะครับทำสถิติทั้งหมด 7 วัน Gold Future นะฮะ ตั้งแต่วันเริ่มต้นวันเงินเดือนออกเลยครับวันที่ 1 ตุลาคมก็ 3,897 ดอลลาร์จนกระทั่งตอนนี้วันที่ 16 คืนที่ผ่านมา Gold Future 4,335 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับจัดต่อนับตั้งแต่เดือนกันยายนนะฮะจนกระทั่งมาถึงในวันที่ 16 ตุลาคมมี Gold Future เกิดขึ้นทั้งหมด 13 วันติดต่อกันเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชมครับและท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเมื่อวันที่ 14 มีนาคมเป็นวันแรกที่ Gold Future แตะ 3,000 ดอลลาร์สหรัฐ แล้วมันใช้เวลาเดินทางมาทั้งหมดจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมขึ้นมาแตะ 4,000 ดอลลาร์สหรัฐเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาและตุลาโอ้โหใช้เวลา 7 เดือนเลยนะฮะกว่ามันจะขึ้นมาอีกประมาณถึง 1,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับเมื่อคืนก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่สถิติมีไว้ถล่มทลายจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับและสาเหตุที่เกิดขึ้นจากคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีหลายสาเหตุที่เข้ามาเติมเต็มแต่ว่าสาเหตุหลักที่ราคาทองคำยังวิ่งกันแบบดุดันเหมือนกระทิงไม่ยอมเหนื่อยนี่นะมั่นใจว่าลดดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐในตุลาคมซึ่งใกล้เข้ามาแล้วนะครับวันที่เขาจะประชุมจะเริ่มต้นแล้วนะฮะปัจจัยที่ 2 ก็คืออะไรทราบไหมฮะ ดอลลาร์สหรัฐถ่วงถ่วงถ่วงอ่อนค่ามาเลยตลอดเวลา ปัจจัยที่ 3 เกิดขึ้นเมื่อ 2 คืนที่ผ่านมาเจอโรมพาวเวลครับบอกเลยครับว่าตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยถ้าดูจากการคาดการณ์ในอนาคตมันจะดีกว่าที่คาดการณ์แน่แต่สิ่งที่น่าห่วงตอนนี้ก็คือการจ้างงานในอเมริกาอ่อนแรงลงไม่ว่าจะเป็นทั้งจำนวนของ การตกงานไม่ว่าจะเป็นจำนวนของการว่างงานในขณะเดียวกันจำนวนปลดหรือลดจำนวนพนักงานแม้ว่าจะไม่สูงอยู่ในระดับต่ำอยู่แต่ว่าไม่สามารถชดเชยกับจำนวนการว่างงานที่เพิ่มสูงขึ้นได้ขณะเดียวกันปัจจัยตัวที่ 4 เมื่อคืนคืออะไรรู้ไหมฮะท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าตอนนี้รัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขาไม่ได้จ่ายเงินจ่ายตังค์ให้กับบรรดาเจ้าหน้าที่ข้าราชการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาเป็นเวลาถึง 16 วันติดต่อกันแล้วนะฮะ 2 สัปดาห์แล้วนะครับและทำให้เมื่อคืนปัจจัยตัวต่อมาที่ทำให้นักลงทุนประเมินก็คือว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐสกอตต์เบสเซนต์ออกมาบอกเลยนะครับว่า 1 สัปดาห์เศรษฐกิจอเมริกาเสียหาย 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเกือบ 5 แสนล้านบาทจากการที่เกิดภาวะรัฐบาล shutdown นี่มา 2 สัปดาห์ก็เท่าไหร่แล้วครับ 30,000 กว่าล้านก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ1ล้านล้านบาทเข้าไปแล้วนะฮะโอ้โห เหลือเชื่อเลยทีเดียวครับและเมื่อคืนอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งซึ่งผมบอกก่อนนะครับว่าปัจจัยนี้มีทั้งบวกและลบกับราคาทองคำจากนี้เป็นต้นไปนะฮะคืออะไรทราบไหมฮะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยกหูต่อสายโดยตรงคุยกับประธานาธิบดีปูตินเสร็จแล้วได้ข้อสรุปว่าเราจะเจอกันครั้งที่2แบบตัวเป็นๆหน้าต่อหน้าหลังจากที่ครั้งแรกเจอกันที่รัฐ阿拉สกาและหลังจากนั้นปรากฏว่ามันไม่มีความคืบหน้าใดๆเลยเกี่ยวกับการยุติสงครามของ ยูเครนกับรัสเซียเพราะฉะนั้นเมื่อคืนพอยกหูคุยกันเสร็จปั๊บปูตินก็ say okay ว่างั้นเจอกันครั้งที่2ที่กรุงบูดาเปสต์ประเทศฮังการีภายในเวลาอีก2สัปดาห์หรืออาจจะนานกว่านั้น ตรงเนี้ยทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นบวกหรือลบ ประเด็นแรกครับมันเป็นบวกกับราคาทองคำตรงที่ว่าไม่ได้กำหนดระยะเวลานะครับว่าจะเจอกันเมื่อไหร่นะฮะทรัมป์ก็พูดลอยๆว่า2สัปดาห์หรือมากกว่านั้นนี่แหละครับคือความเสี่ยงว่าตกลงจะได้เจอกันจริงหรือเปล่านะครับส่วนเป็นลบก็คือว่าถ้าเจอกันจริงอย่าลืมนะครับว่าการเจอครั้งแรกผลการเจรจาแทบจะไม่มีผลอะไรต่อการยุติสงครามของ2ประเทศยักษ์ใหญ่ที่รบกันมาจะขึ้นปีที่4ในกุมภาพันธ์ปีหน้าแล้วแต่ถ้าครั้งนี้ดูเหมือนว่าถ้ามันมีความเขาเรียกว่าอะไร ชัดมากขึ้นเนี่ยนะฮะว่าแนวโน้มจะยุติได้เหมือนอย่างที่ตอนนี้อิสราเอลเนี่ยยุติสงครามกับกาซาจนกระทั่งทรัมป์ประกาศว่าสงครามสิ้นสุดเนี่ยนะฮะ ระวังทองคำนะครับ ปัจจัยที่เป็นความขัดแย้งของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเป็นตัวหลักสำคัญที่เลี้ยงทองคำมาจนถึงขณะนี้และถ้าคู่นี้จบลงกันได้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะนึกภาพออกใช่ไหมว่าทองคำจะเป็นยังไงไม่อยากมองเลยนะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ว่าทำไมตอนนี้อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความไม่แน่นอนและความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องสงครามภาษีและสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนยังคงคลุกรุ่นต่อไปแม้ว่าตอนนี้มีความพยายามจะบอกเลยนะครับว่ายังไงสีจิ้นผิงกับทรัมป์เจอกันแน่ที่กรุงโซลการประชุมเอเปกในอีกประมาณสัปดาห์เศษๆที่เหลือเพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของจีนเตือนสหรัฐอเมริกานะครับว่าอย่าทำให้เกิดปัญหาสงครามการค้ามากไปกว่านี้เพราะไม่งั้นเตือนนะครับถ้าเกิดกรณีจีนไม่คบอเมริกาหลุดออกจากการค้าของอเมริกาในขณะเดียวกันอเมริกาหลุดออกจากการค้าของจีนแล้วก็คราวนี้แหละครับความไม่แน่นอนปั่นป่วนมันสูงกว่าเดิมแน่ๆนี่นะครับคือสิ่งที่ผมสรุปให้ท่านผู้ชมว่าทำไมเมื่อคืนเนี่ยมันเกิดสถิติขึ้นมาอย่างมากมายขนาดนี้นะครับ